สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์อีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะกลับมาพ้อกับแอดมินในรอบเที่ยงเนาะพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆกันนะจ้ะแอดมินเอามาฝากพี่น้องแล้วก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้เห็นแนวทางใหม่ๆเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะพี่น้องโดยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องกันด้วยจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดวีกันก่อนเลยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนะจ้าซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้ เด่นบนที่หลัก7นะจ้าตัวรองหลัก3กับ5คู่โต๊ดบนเพิ่นก็ได้ให้73 75 35 78ต่อด้วยเด่นล่างเพิ่นให้ตัวเด่นที่หลัก3ตัวรองหลัก5กับหลัก7เด้อพี่น้องเด้อคู่ล่างก็คือ37 33 39และ74เด้อพี่น้องเด้อดับบนหลัก6จ้าแนวทางของแอดวิแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้า ไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของทะเลใจเนาะจ้ารัฐบาลไทย1พฤศจิกายนเนาะจ้าซึ่งวันนี้เพิ่นก็ เน้นให้ที่03เด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยตัวกัน05 07 57 67 16และ17วิ่งรูดหลัก0กับหลัก7เด้อจ้ะชุด3โต๊ะที่ให้ก็คือ503 507 703และ357เด้อพี่น้องเด้อเน้น03โตกัน05 07 57 67 16และ17วิ่งรูด0กับ7ผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้ะเพิ่นให้มาแล้วนะจ๊ะแนวทางของทะเลใจ1พฤศจิกายน ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์สมารท์เนาะจ้ะรัฐบาลไทย1พฤศจิกายน2565ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้แนวทางชุด3โต057และ075ต่อด้วยชุด2โต74 75 76 78 79และ70นะจ๊ะ74 75 76 78 79และ70 057และ075แนวทางอาจารย์สมารท์ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของน้าอ้วนเนาะพี่น้องรัฐบาลไทย1พฤศจิกายนเพิ่นก็ได้ให้ชุด2โตบนล่าง48 47 46 45 59 58 57และ56เด้อจ้ะชุด2โตที่เน้นให้ก็คือ48 47 59และ58เน้นเด้อพี่น้องเด้อเน้นให้แล้วเครื่องไม้ดอกจันคือโตเน้นเด้อพี่น้อง ต่อด้วยชุด3โต048 059และ058เด้อจ้ะเน้นให้059เด้อพี่น้องเด้อแนวทางน้าอ้วนแคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดบีอาจารย์สมารถแนวทางทะเลใจเนาะจ้ะแคปไว้เบิ่งจดไว้เบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของดวงแล้วก็บุญภาวาสนาเนาะจ้ะ แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้ทุกคนโชคดีแห้งๆปังๆมันๆกันทุกคนนะจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า